สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมท็อปจรนครับ
อายกมลเน่ค่ะ
วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิกับคอนเสิร์ต Channel T Power Team นะครับผม
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างครับน้องอาย
หนาวค่ะ
โอเค โอเคสำหรับเสื้อคุณก็น่าจะหนาวแต่ว่าของผมอบอุ่น
หนาวหนาว เออ
เพราะว่าวันนี้แฟนๆมากันเยอะมากๆเลยนะฮะ
ตอบได้ดี
เป็นไงน้องอายมีเพลงอะไรมาฝาก
ร้องคู่กับพี่นั่นแหละร้องคู่กันค่ะชื่อเพลงเกิดมาแค่รักกันค่ะ
อ้าวเหรอ แล้วเรารักกันหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่รู้ต้องไปดูบนเวที
โอเคงั้นไปชมบนเวทีกันเลยดีกว่านะครับ
โอเค
แล้วก็ถึงเวลา แล้วเธอก็ต้องไป ฉันก็เข้าใจที่เธอเลือกเดิน
ฝืนยิ้มด้วยความดี ทั้งที่เจ็บปวดเหลือเกินได้แต่ยืนมองเธอเดินไปกับเขา
รักแม้รักยังไงก็รักได้เพียงหัวใจ สุดท้ายต้องยอมปล่อยเธอไปกับเขา จากนี้ เธอก็คงไปดีก็ขอให้เธอจงสุขสบาย เธอจงเดินไปตามความฝันของเธอที่เธอตั้งใจ แม้ฉันต้องเสียใจ แต่ฉันจะรับไว้เองอย่างน้อย เธอก็ทำให้ฉันรู้ว่าเคยมีความสุขเพียงใด ได้เป็นคนที่เธอเคยรักก็ดีแค่ไหน ฉันต้องยอมเข้าใจ เกิดมาแค่เพียงได้รักกัน สุดท้ายไม่เป็นอย่างฝันฉันยอมทำใจ เกิดมาแค่เพียงได้รักกัน สุดท้ายชีวิตของฉันก็ไม่มีใคร